สวัสดีครับผม สวัสดีครับสายฟรีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดเรื่องกิจกรรมกันดีกว่า ผมไม่ได้ทำมา2-3 วัน ไปทำงานมาครับผม ก่อนที่จะไปกิจกรรมกันเราดูก่อนว่าเรามีการ์ดอยู่กี่ใบ ไอเรียนกิจกรรมมาว่าเราสมควรแลกอะไรดี เพราะอะไร ตามความที่ผมเข้าใจโอ้ยมีอยู่5ใบอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูทีละใบละกันไป เปิดให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ มีแค่นี้สายฟรีก็เปิดทยอยเปิดเอา อืดนี่ถ้ากูได้5ใบ <coughs> โทษครับ ถ้า5ใบได้ทางซานไอ้ได้อาวุธลับมาละมึงเอ้ย แจม นี่ได้ทรงติ่งอะไรก็ไม่รู้ ไปที่2แจม <laughs> ไปที่3สุดยอด ใบที่4เปิดแบบไม่ว่างอะไรเลย ใบสุดท้าย ตึ้มเขาให้ หมดนะครับผม ไปเรามาดูกันดีกว่า เราจะเข้ามาตรง นี้เลย ร้านค้าที่เขียนว่ามอสมอน เราจะมาเป็นพวกตรงร้านค้าปริศนาเนี่ยนะ มันจะมีเงินของสำนัก สายฟรีสมควรเก็บไว้เลยนะครับผมเก็บไอ้แต้มเนี่ยไว้แลกพวกไอ้ไส้กรอกเนี่ย แต่อย่างไอ้พวกนี้ ผมว่า มันฟาร์มได้ ถ้าไม่เหลือกินเหลือใช้จริงๆก็ยังไม่ต้องซื้อ อันนี้ สมควรซื้อเก็บไว้ครับ เพราะว่าไปเพิ่มสายใยถามว่าทำไมถึงเราต้องไปเพิ่มสายใยเพิ่มสายใยทีบวกอะไรหลายๆอย่างมากบวก def บวก attack บวก defense บวกอะไรหลายอย่างมันบวกทีหลายอย่างมากครับผม เราก็มาถึงนี่ อันนี้เรื่องมิตรภาพอันนี้ก็คือตามอัตภาพเลย เพราะว่ามัน ผมมองแต่โดยเฉพาะส่วนตัวผมนะ ผมก็จะซื้ออันที่2ก็คืออันนี้ เพื่อที่จะเอาไปเพิ่มสายใย เพราะไอเหรียญตรงนี้ผมไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วสำหรับผม แนะนำนะ อันนี้ แนะนำเลยผม แนะนำเลยก็คือพวกดอกไม้450นี่ ไอไส้กรอกเขียวกับไส้กรอกขาวนี้ ไส้กรอกขาวยังพอทนไส้กรอกเขียวน่าจะยากผมจะซื้อดอกไม้นะดอกไม้โดยส่วนมากเลย แนะนำให้ซื้อดอกไม้ แล้วกล่องสุ่มเกลือนี่ถ้าเกิดมันเหลือกินเหลือใช้ก็ค่อยซื้อ มาถึงเหรียญกิจกรรมนี้ สองอย่างแรกนี่ผมมองสามอย่างเลย ผมมองว่าไม่ซื้อเลย ผมไม่ได้ซื้อเลยนะสามอย่างแรกเนี่ย ผมซื้อพวกดอกไม้พวกอะไรนี่ไปทั้งนั้นเลย พวกดอกไม้พวกมันจะว่าไม่ซื้อก็ซื้อไปครั้งหนึ่งเพื่อให้มันได้เปิดมาถึงนี้ แล้วสิ่งต่อไปที่ผมจะซื้อก็คือจะเป็นพวกกระดูกวิญญาณ พวกนี้ ผมมองว่าผมต้องซื้อ แนะนำนะครับ กระดูกวิญญาณซื้อได้กระของอันเนี้ย ตีบวกพวกเนี้ย ยกเนี่ย ดอกไม้อะไรเนี่ย ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ต้องซื้อ อันนี้ต้องซื้อ มันเอาไว้เปิดเพิ่มไอ้นี้กระดูกไอ้เพิ่มสายใยได้ อันนี้ โอ้ กูหาอยู่ตั้งนานวะซื้อได้จากตรงไหน ซื้อได้จากตรงนี้นี่เอง โอเค รู้เรื่อง แต่อีกอันหนึ่งที่ไม่อยากให้ซื้อเลยนะครับผม ไม่อยากให้ซื้อเลย คือวงแหวนวิญญาณ50,000 ปี ถามว่าทำไมถึงไม่อยากให้ซื้อ วงแหวนวิญญาณเราฟาร์มได้ทุกที่เลยครับผม50,000 ปีเนี่ย50,000 ปี45,000 ปีเนี่ย เราฟาร์มได้จาก การลง guild war การป้องกันกิลอะไรเงี้ย ลงที่กิลอะได้หมดเลย แล้วมันก็จะมีอีเวนต์รายอาทิตย์อีกให้เราได้ ซึ่งเชื่อไหมผมเล่นมาเนี่ย ไปดูนะ ไปดูประวัติการฟาร์มไอเดี๋ยวผมพาไปดูที่ผมฟาร์มไอ้นี่อสูรไอ้วงแหวนวิญญาณ มาดูนะ เข้าไปดู ผมอะ แทบไม่เคยมันไม่ค่อยได้มาเนี่ยเห็นไหมไม่ค่อยได้มาฟาร์มเลยนะ วงแหวนวิญญาณเนี่ย50,000 ปีนี้ได้ตั้งวันที่เท่าไหร่อะดูเอาดิ เห็นไหม คือผมไม่ค่อยได้มาฟาร์มเลย ผมจะมาฟาร์มแต่ตรงนี้ ยันขนาดไอ้นี้นะวงแหวนวิญญาณวงที่5วงแหวนวิญญาณวงที่5ผมเวล50หมดทุกตัวแล้วใส่ได้ทุกตัวแล้ว แต่ผมยังใส่วงแหวนวิญญาณที่5ไม่ครบเลยสักตัวหนึ่ง เนี่ยผมยังไม่ได้ค่อยมาฟาร์มเลยดู ผมไม่เคยมาฟาร์มเลย ผมไปอาศัยไปเล่นลงอีเวนต์เอาดีกว่า ไปลงอีเวนต์ไปลงกิจกรรมเอาดีกว่านะครับผมวงแหวนวิญญาณพวกนั้น drop ดีกว่า มัน drop เป็นหมื่นปี ซึ่งเรามาฟาร์มเนี้ยแม่งฟาร์มได้5,000 ปี8,000 ปีสายฟรีอย่างเรา ผมก็เลยมองว่าเอาพวกนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่า มัน วงแหวนวิญญาณนี้ไม่สมควรฟาร์มอย่างแรง ไม่สมควรซื้อ เพราะว่าผมมองว่าฟาร์มได้สายฟรีนะ แล้วก็จำได้ไหมที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าสายฟรีควรปั้นแค่6ตัว ผมก็ปั้น6ตัวนะครับ มาดู6ตัวผมได้เลย แต่ตัวที่ใส่พวกนี้คือมันเกาะกันอยู่6ตัวจริงๆจะมีแค่นี้6ตัวจริงๆของผมเลยที่ผมปั้นไว้จะมีแค่นี้ ไหนวะ ฟึบฟึบฟึบนี่ เอานี้แทนนี่ แล้วก็นี่ ขึ้น โอ้ช้าช้า นั้นแทนนั้นนี่แทนนี้ นี่คือ6ตัวหลักที่ผมปั้นไว้เห็นไหม สายซับ3ควบคุม1โจมตีว่องไว1โจมตีหนัก1นี่ คือ6ตัวหลักที่ผมปั้นไว้ แล้วผมก็ใช้ผูกสายใยเอาแต่ว่าวงแหวนผมแยกกันใส่เลยนะเวลาผมสลับตัวใช้ผมจะได้ไม่ต้องไปถอดวงแหวนมาใช้ อย่างวงแหวนเนี่ยผมใส่ทุกตัวเลย ผมก็ใส่ตามสูตรที่เขาบอก อาจจะไม่รู้ก็ดูผมดูจาก GM ลินลินเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ <laughs> ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยนะ วงแหวนที่5ผมยังไม่ได้ใส่เลย เป็นกำลังใจให้สายฟรีทุกคนนะครับผม สายฟรีทุกคนนี้ขอเป็นกำลังใจให้เลยแล้วผมจะพามาดูนี่ ว่าผมพอตี ข้ามเซิร์ฟได้ไหมผมเพิ่งจะมาเล่นวันนี้ที่เล่นจริงๆจังๆเพิ่งจะวันนี้วันที่2เราไปดูกันข้ามเซิร์ฟไป ข้ามมาแล้วเราก็เริ่มนะเริ่มจับคู่กัน แต่ผมมองพอมองออกว่าเราจะแพ้ไหม มาเจอกัน ถามว่า ทำไมผมไม่เอาปูกระดูกใส่เข้าไป เพราะผม ปูกระดูกใส่เข้าไปก็ได้นะแต่ว่ามัน ตอนนี้ผมเล่น เล็งแอทแทกจริงๆไอ้นี้เปลี่ยนได้ทวินเทลผมจะเปลี่ยนไก่ตัวนี้ได้นิ่งฟงจื้อได้มันก็ใช้คล้ายๆกัน แต่ก็ลองดูไปเลยไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวแพ้หรือชนะให้เห็นเห็นกัน นิ่งลงๆถ้าผมจำไม่ผิดผมใส่วงแหวนที่4เป็นวงแหวนที่ไอวิญญาณที่2นะ ปึ๊บ อย่างเงี้ยผมมาถึงปั๊บผมเร่งความเร็วก่อน แล้วผมก็จะขึ้นมาบึ๊บ ไม่รู้ว่ะเมื่อกี้ไม่ได้มองว่าสู้ได้เปล่า เร่งแท็กไว้ บึ๊บ แหมทางซานเขาจับดีจริงๆเว้ย ทางซานยาถ้าไม่ถึง2ดาวแดงผมก็มองว่าไม่สมควรจะเอามาลงนะสำหรับสายฟรี เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมัดเลย ถ้าไม่ถึง2ดาวแดงมันจะไม่ค่อยมัดของผม1ดาวแดงปล่อยทิ้งอยู่นะ ปล่อยเดินเล่นอยู่ตามในส่วนนั่นแหละ ฮะมาเนี่ยไอ้อย่างงี้บางทียังมัดเดี๋ยวคอยดู ถ้านี่มัน1ดาวแดงมันใส่อะไรวะมันเพิ่มเลสมาเลย แต่ยาถ้าของผมมันไม่ค่อยมัดนะ1ดาวแดงมันยังไม่มัดเลย แต่เขาว่ามันจะดีจริงๆมันจะเก่งจริงๆต้องประมาณ4ดาวแดง เพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่ได้ใช้เนี่ยเจอผม แช่แข็งไปแล้ว ฝึบมาดิ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าเอ้ยชนะสภาพเนี้ยผมน่าจะชนะ เพราะเดี๋ยวผมตีมูไปจบก็ใส่แท็กเขาไม่มีแล้วมีอาจารย์เออลง อาจารย์เออลงถ้าจะเก่งจริงๆก็ต้องคือส่องดาวแดงขึ้นไปนะครับผม เพราะว่ามันจะเป็น skin ไอเป็นเอฟเฟกต์ของวงแหวนยาน50,000 ปี ซึ่งวงแหวนยาน50,000 ปีเราหาฟาร์มได้ เดี๋ยวตอนมันมีกิจกรรมลงผมจะทำให้ดูอีกที ว่าสายฟรีเราหาวงแหวน50,000 ปีได้จากไหนไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มครับไอปลากระดูกวิญญาณไอปลาวงแหวนวิญญาณอะ เก็บไอ้นี้ไปฟาร์มกระดูกวิญญาณเก็บอะไรดีฟ้า ไป หาเก็บไอ้นู้นไอ้พวก มาเพิ่มเลเวลตัวละครดีฟ้า อาจารย์ลงโอ้โหนานจังวะ ติดมึนอยู่3ตัว ถามว่าผมใช้ทีมนี้ดูนะครับเลือดผมยังไม่ลดเลยนะทั้งที่ผมติดสถานะเยอะแยะเลย เลือดผมยังไม่ลดเลยผมก็รอเหมือนกันรอให้เขาค่อยๆเลือดลดลงไป เนี่ยผมใส่ซับเข้าไปอีก ถ้านั่น damage น้อยไอ้ความเร็วน้อยฟ้าผมจะได้รับ damage ลดลง 1% 1% 1% นะครับผม ที่ผมใช้วงแหวนนี้ คือผมยืนรอระยะให้เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์การเริ่มต้นของทุก เริ่ม turn อะใหม่ๆทุกตัวละครเลยมันจะใส่เอฟเฟกต์กันหุ่นแน่นทึกตีไม่ตาย เพราะฉะนั้นเราก็ยืนระยะให้อยู่ ทีนี้ผม นี่นะครับโยน turn ให้มาหงจิ้นบึ๊บให้มา มาดูกันว่าเราจะได้2ครั้งไหม ไป ครั้งที่1ปึ้ง ครั้งที่2ปึ้งพอได้เห็นไหม ไม่กลัวอยู่แล้วเดี๋ยวมาถึงคิวกูไซโลอีกอะ ไม่ยุบไม่ยุบไม่ยุบไม่ย่อ ไอ้ไม่ยุบไม่ย่อ ยังเลือดยังไม่ยุบ ตีใครดีตีใครดี ตีนี่ด้วยกันถังซานไอ้เวนนี่ โอ้ย เริ่มตีเราแล้วอะ เริ่มตีเข้าแล้วนะน้องทวินเทลเราโดนแล้ว ลองแช่แข็งไปทีติดใครมั่ง ถามว่าแช่แข็งขอให้ติดนะครับน่ะติดทางซานสบายกูละมึงมาตาย รอบนี้ต้องมีตัวตาย เพราะไม่มีอะไรคุ้มกันเป็นไงมึงวอด ทั้งหลัง วูบทั้งทีมอะ นี่ไงเป็นไงล่ะ เนี่ยครับสายฟรี นี่ ไงเห็นไหมทางซานผมกะแล้วมันต้องส่องดาวแดงไม่งั้นมัน ไม่จับเราง่ายฮะหนึ่งดาวแดงนี่กระจอกเลยครับไปเดินไปเป็นกระสอบทรายเขาอยู่ข้างหน้าแหละ คือทางซานนี้ผมแนะนำเลยทางซานย่าเงินคาม ถ้าเราไม่ถึง2ดาวแดงไม่ต้องเอาไปเลยครับผมไม่ต้องเอาไปจมกับเขาเลย มันเลอะเทอะ ถ้าเกิดดูแล้วมีประโยชน์หรือสุขถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำ เรื่องวงแหวนกันบ้างดีกว่า นะการฟาร์มวงแหวนว่าเราจะฟาร์มยังไงขอบคุณครับ